หลังจากที่เราตัดมานะครับ เราก็มาเตรียมพื้นที่นะครับ เราจะบ่มกันไว้ก่อนนะครับ
ไปลากข้าวทั้งนั้น
นี่ เราจะบ่มไว้เพื่อให้ใบมันร่วงก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ หนึ่งรถคันรถ นี่มันก็ช่วยกันช่วยกัน เอาปิดให้สนิท
ตามขวางสิ จะได้ขวางง่ายๆ
ใช่ไหมฮะ
ตามขวางตามผ้าตามขวาง
<laughs>
ดึงให้หัวนั่นไป
ปิดแสงปิดอะไรบ่มกันไว้ก่อนครับ ให้ใบให้ยอดมันร่วงครับ ให้ใบให้ดอกมันร่วงก่อนนะ พอใบร่วงดอกร่วงแล้วก็เราก็จะไปแช่น้ำเป็นขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราก็จะทำ เป็นคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนี่นะฮะ ขั้นตอนการบ่ม <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็น้ำหนักเดี๋ยวแห้งดูก็น่าจะได้หลายโลอยู่ครับผม ก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับ
โอ้
<laughs> คุณยาย <laughs> เอาใจเย็นใจเย็น ต้องหาอีกผืนแล้วมั้ง
ข้างบนมีบ้างเนาะ
นี่ บ่มก่อน เราต้องบ่มให้ใบมันร่วง ถ้าเราไปตากแดดเลย
ดึงไปงั้นนะ ดึงตรงๆก่อนนะ
เอ้ยไม่ใช่ เราจะบ่มมันเวลาเราไปแช่น้ำมันจะลอกดีกว่า
ตีนมันของมันเอาใบมันให้ร่วงก่อน
เราต้องเอาเปลือก
เดี๋ยวค่อยหาอะไรมากั้น
ออกมาลอกครับ เปลือกมันจะลอกดีกว่า ถ้าเราไปตากแดดเลย เราก็ ใช้บ่มก่อนเราจะประหยัดพื้นที่ในการตากด้วย เพราะ การใช้พื้นที่ตากค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับผม เลยต้องมาบ่ม นะครับ บ่มเสร็จแล้วก็
ทำไมติดตรงนี้มันก็ขึ้นแล้วมัน
ไป แช่น้ำ ไว้อีกครับผม
เดี๋ยวพยายามของมัน
อันนี้คือลักษณะการทำนะครับ นี่ครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็อันนี้คือลักษณะของ
เออเพราะคืนนั้นเดี๋ยวดูก่อนตอน
การบ่มคุม ให้ใบร่วงดอกร่วงก่อนนะครับ หลังจากนี้ พอใบร่วงดอกร่วงเสร็จแล้วก็หลังจากนี้เราก็จะไปแช่น้ำไว้อีกให้เปลือกมันเปื่อยแล้วก็เอาขึ้นมา ทำ ขั้นตอนต่อไปโอเคครับสวัสดีครับ